สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชื่อช่อง Aidin Ziq นะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็ จะมาสำรวจเมืองเก่าของผมแล้วครับ มันมันก็มีเยอะเลยนะครับ หลายสิ่งก่อสร้างด้วยครับ แล้วก็มีทั้งทางด้วยมีทั้ง มีทั้งม็อบต่างๆที่ผมใช้ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ให้เมืองเก่านะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้วิลเลจเจอร์สร้าง อันหลายเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีเยอะเลยนะคะ มีทั้งบ้าน มีทั้งนู่นนี่ แล้วก็มีทั้งสิ่งก่อสร้างเยอะๆมากมายเลยนะคะ มันจะมีเยอะด้วยเลยนะครับท่านผู้ชม จะมีเยอะมาก เลยนะคะท่านผู้ชม มี ไม่เป็นสิ่งก่อสร้างหลายเลยนะคะ จะไม่มีใครนับถึงแน่เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า สามารถนับถึงได้ไหมคะ โอเค มันก็จะมีทั้งอีเกีย โกเลมก็อยู่ แต่วีเซนเตอร์ผมยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ ตอนนี้แต่ผมสร้างวีเซนเตอร์ไปแล้วครับเมืองนั้น ซึ่งจะมีทั้งบ้านทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ มีทั้ง blacksmith มีทั้งอีเกียเยอะมากเลยนะครับ แล้วจะมีหลายเมือง มีทั้ง เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เลยนะครับ มีทั้งถนน ที่จะอ้อมไปทางนู่นเนี่ยนะครับ มีทั้ง เค เอฟ ซี มีทั้งโรงแรม เก่าที่ไม่ค่อยกว้างครับ ทั้งโรงแรมเก่าที่ไม่กว้าง สามารถนอนได้ทุกคืนเลยนะคะ มีทั้งโรงแรมเก่า มีโรง มีโรงแรมที่ยังใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชม มันก็จะเป็น อูนเวิลด์เก่าเก่าเลยนะคะ อูนเวิลด์เก่าแก่ครับ แล้วก็จะมีโกเลม จะโกเลมแตกรักษาโกเลมก่อนปึ๊บ ปึ๊บโอเค รักษาโกเลมเสร็จปึ๊บ โอเคมาชมต่อเลยนะคะ มันจะมีหลายอย่างเลยครับ มีทั้งเยอะมากเยอะมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ จะเยอะ แบบจริงเลยนะคะ คลิปนี้คลิปสั้นนะครับท่านผู้ชม มันแล้วมันก็จะมี เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับมีอีเกียทั้งหลายสิ่งก่อสร้างแล้วก็เยอะมากเลยนะครับ นับไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าผมสร้างเยอะมากครับ ก็เลยนับไม่ถึงเลยนะครับ มีทั้งวิวที่สวยด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วจะเยอะมาก มีทั้งตึก มีทั้งสวนสัตว์ มีทั้งนู่น มีทั้งนี่ มีทั้งบีคอน มีทั้งบ้าน แล้วก็มีเยอะ มีทั้งไบโอมต่างๆเลยนะคะ แล้วมี biome forest ด้วยค่ะ มี biome forest ด้วย มีตึกอาคารด้วยนะคะ มีทั้งถนนด้วยนะครับ มีถนน แล้วก็มีทางด่วน ที่จะเดินอ้อมไปทางลัด จะมีเยอะมากเลยนะคะ ทางด่วนจะเยอะมากเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย